เก็บแล้วได้นี่ พอแกงเลย นี่ได้ มาล่ามันส้ม เอาแรงกันเด้อ แกงนอกแขม ใช่สบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามและรับชมเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็ทีมงานเฮาก็ ถือว่าได้ขึ้นป่าอีกแล้วมื้อนี้นะถือว่าทีมงานเราขึ้นป่ามื้อนี้ก็สามคนสาม สามคนนะ เออมีหัวหน้าประซิวแล้วก็
สบายดีสบายดี
เอ่อมีบ่าวพงษ์นะ พากันขึ้นป่าสามคนบัดนี้นะ คือสิมันๆนะรอลุ้นนำกันทุกคนเอ้ย ถือว่าเมื่อวานนี้อยู่บ้านเฮาบ่มีฝนทุกคนเลย เดี๋ยวมาเขตปากกะต้องฝนตกแห้งขนาด น้ำไหลท่วมทางเลย โอ้น้ำลายขนาดเนาะ
หลาย แห้งแห้ง
โอ้ขึ้นป่ารอบนี้เย็นเย็นสบายขนาดนี้
ว่าหนาวที่เจ้า
<laughs> สงสัยสิหนาวแล้วบัดนี้เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกห่ำแล้วทุกคนเลย แล้วในฮอดบอนพักเช้าซ้ำฝนตกมาเลย โอ้ลมเด้ เออฝนตกแห้งเลยฝนตกแห้งแล้ว ถือว่าฝนตกห่ำทุกคนเลยถือว่าเอาพยางมาโกบเคิงไว้วันนี้นะ โอ้ ขนาดแรกขนาดแรกมานี่ โซนเขาหน้าดอนกันอยู่ต่อหน้าเอานี่ เอาพยางโกบกระทึกเลย เละเลย เละเต็มเลยคอยลุยฝนเลยคอย <laughs> ลุยฝนเลยดิ ฝนแห้งกันนะทุกคนเอ้ย ทีมงานให้กระเป้มาแล้วนี่ อ่า
ใส่น้ำเมื่อเดี๋ยวมา
โอ้โห จากๆเลยโอ้ อ่าเจ้า โอ้ ทีมงานของนาดอนกัน ใช้ผ้าตัก ตอนนี้ฝนเท่ากับถือว่าเศร้าได้แล้วทุกคนเลยโอ้ทีมงานของนาดอนกัน ทุกคนเลย ตอนนี้ทีมงานเขาก็ มาฮอดบนพักเศร้าแล้วทุกคนเป๊ะไปเลยนะ ส่งเซอร์เป๊ะไปเลย ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังกลาง เอาพยางเข้ามามุ่งมุ่งบอลพักเศร้าเขากัน เพราะว่าเขามาพักอยู่ในด่านพระจันทร์เนี่ยนะทุกคน ถือว่าเขามาพักอยู่ด่านพระจันทร์นี่ทีมงานเขากัน เดี๋ยวจะไปต่อกับฝนมันตกทางมันยากเด้ แวะพักอยู่บนเคอนี่ แต่ละ แต่ละคนกัน <laughs> เป๊ะก็อยู่เงียบเลยแต่ละคนนะ ตอนนี้กับฝนยังตกอยู่ตกลิ้นเลยนะฝนนะ ฟ้ากระดังตึ้งหึ่งตึ้งหืออยู่ทุกคน อ๋อตกขนาดเลย เป๊ะหมดเลยแถวนี้ ตอนนี้ทีมงานให้กับพากันดังไฟอยู่ ดังไฟฟิงเพราะว่าเครื่องเขาก็เป๊ะ ตอนนี้ก็หนาวเลยหนาวเลยทุกคนเลย ดังไฟก็ยากเลยฟืนมันฝนตกเป๊ะหมดละ นี่ตอนนี้ก็ทีมงานให้กับดังไฟก็ลุกแล้วทุกคนเลย ฟิงอุ่นกระโตแล้วอุ่นทางกายอบอุ่นทางกายแล้วแบบนี้นะหลังจากดังไฟแล้วพากันมาตำแจ่วนะ ถือว่ามาฝนตกลิ้นนี่ไม่ได้ไปหากินอย่างแล้ววันนี้ เอาข้าวจำแจ่วหัวร้อนอย่างเดียว ข้าวจำแจ่วทุกคนเด้อ ข้าวจำแจ่วหัวร้อน เชื่อได้บ่แจ่ว ข้าวจำแจ่ว เอา
อันนี้เนี่ยแซ่บ แซ่บ
โอ้ทำความพร้อมเหมือน นี่ก็หลังจากที่ฝนเขาก็ เบาบางลงได้แล้วมันนี้นะถือว่ามันก็ตกบ่แห้งแล้วทุกคนนะ พอแต่ยิบปอกแป๊กปอกแป๊กมันนี้ ถือว่าทางทีมงานเขาก็พากันไปหาลัดแรงแล้วบัดนี้นะหาลัดแรงหาอย่างนึง หาซอกแนวอยู่แนวกินก่อนบัดนี้นะ เออถือว่าทีมงานทางหัวหน้าประซีเพิ่นก็ไปก่อนละ ส่วนคอยกับบ่สุพงศ์ก็สิได้ไปหาเลาะไปตำหลังแล้ว สิเลาะไปแถว แถว ดงเลยก็แถวเลาะลงแถวแคมห้วยเลยทุกคนนะบางที สิได้เก็บผักตะเปะพร้อมนะ พอได้โละกินแมลงถ้ามันหมานแล้วก็ถือคือสิได้สัตว์ มาปิ้งมาอ้อมมาแกงคือว่าอะไรเนาะ <laughs> บ่มาแล้วก็หาหาหาผักตะเปะมาโละจำแจ่วนะ นะวันนี้เราก็สิได้เดินทางแล้วทุกคน บรรยากาศก็ยังครึ้มฝนอยู่ทุกคนนะ เสียงนกน้อยฮ้องแซวๆอยู่นั่น ฝนตกแห้งขนาดทุกคนเลย ถือว่าตอนนี้น้ำก็กำลังไหลลงมาเลย นี่น้อยน้อยโอ้ น้ำไหลขนาดนี้น้ำกำลังไหลลงมา เต็มมาละอ่างอยู่ถึงกะ นี่ถือว่าแห้งพอสมควรนี่ฝนนะ วัง วังนี้ก็วังเทิงเต็มหมดเลยนะโอ้ ตอนนี้น้ำนี่โอ้เพียบเลยน้ำมานี่นะ อ๋อตะ ถือว่าแห้งพอสมควร เออเลาะลัดแรงก็บ่พออย่างทุกคนเลย อันนี้ก็สิได้หักเอานอกแขมในเมื่อน้ำทาง เอานอกแขมเมื่อน้ำทาง ไม่ได้กินแรง ถ้าวัดน้องเล่าสีส้มๆ นี่ มันจะนอนโจะๆทั้งหมด นี่ตอนนี้ก็บ่พงก็ เข้าไปเอานอกแขมทุกคนนะ คือว่าเฮาไปลัดแรงมันบ่พออย่างนะ นี่ที่สิเอานอกแขมไม่แล้วมาแกงใส่ข้าวเบอร์แซ่บๆกิน แขมที่ เขาเฮ็ดฟอยฮะ ถือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคยเอาดอกดอกแขมนี่ไปทักฟอยได้ทุกคน นี่โอ้กำลังงามเลยนะทักฟอยนะ นี่เป็นโพสู้สุกเลย เก็บมาได้นี่ พอแกงเลย
ตรงนี้ได้
อืม ถือว่าอาหารอยู่อยู่ป่าเฮาน่ะถือว่าบ่ได้ยังต้องหาแนวนึงนะทุกคน มันหลายแนวหาบ่ได้สัตว์ได้ปลาเฮาก็หาแบบ นอเหล้านอแขมไปว่าซั่นแล้วบัดนี้ ก็มาฮอดบอนแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ย ฮอดบอนก็ทั้งหัวหน้าภาษีเพิ่นก็
นึ่งข้าวสุกแล้ว
นึ่งข้าวสุกเรียบร้อย ลัดแรงก็บ่มาเลยบ่
บ่มาน
บ่ได้
ฝนหางเศร้าตก
เออเพราะว่าฝนตกเข้าไปน้อยเดียวเนาะ
มื้ออื่นไปรถใหม่
มันก็ อาหารเฮามื้อนี้ก็ถือว่าแกงนอแขมทุกคนในวันนี้นะ แกงนอแขมใส่ข้าวเบอร์สดน้ำแซ่บๆนะวันนี้นะ เป็นอาหารได้
แกงเราเคยแกง
วันนี้ค่อยก็สิไปใบแขมแกงเนี่ยวันนี้ทุกคน
ก็หยดจุกเรา
สีหวานๆมันสีแซ่บกว่าเนาะเหล้า
นี่ได้
อืมเนาะเหล้ามันสีส้มๆ
แกงมะโดงนี่หรอวะ
อืมทุบแล้ว ทุบคือเฮา แกงน้ำไม้ไง
เออ ไม่เคยกินไม่เคยได้
เห็นเนาะ
กินโหลกอย่างนี้ดี พอคือมันลงตั้มก็เทาะไปเปื่อยบุ จักฮอดงามมันจะไปทางเลย
แวะไปเลย
เว็บหันไปเห็นเลยว่ามันเฮาโกนบ่ หายขึ้นมาได้ยังไง
ไปไปย่อยๆพวกอะไร มาหาให้เพื่อนหมดทีแล้ว
ก็คือหมาเห่าดีนะมึงจองตัวนะ หมาเขาละ
ล้างนอกแขมแกงเนี่ยมันนี่นะ จะเอาล้างแล้วก็ทุบทุบถูกป่ะทุบให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง
ตัวก็เป็นอ่อนคือกว่าลงมาเยอะแล้วเนาะ
อืม เสร็จแล้ว
คือทางละอีกนะ
แถวนองแถวทางหมดแล้วเนาะ
ดูเลยตามทางนี่ก็ได้การนะ
หลังจากที่เราตำมะเผ็ดตำมะคิดใส่แล้วแล้วก็เราก็ได้มาแกงทุกคนเลย ใส่มะคิดใส่เกลือ ถือว่าเป็นโน่แล้วเราจึงใส่ตำหลังหลังจากนั้นเราก็สิได้ตำข้าวเบอร์มาเสิร์ฟนะมันนี้นะ
มาแล้วบ่ครับ
หม้อแกงเราก็ฟดแล้วทุกคนเลยมันนี้นะวันนี้ก็สิได้ ตำข้าวเบอร์ใส่แบบนี้นะตำข้าวเบอร์มาใส่แบบนี้นะ หลังจากข้าวเบอร์ไหว้ไหว้ข้าวเบอร์แล้วก็ หลังจากไหว้ข้าวเบอร์แล้วก็เอามากินแล้วนะมันตักมากินแซ่บๆแล้วนะ
แมงวางห้องละ
เอาละเอาละ
โอ้ยละอยู่เนาะ ก็เป็นแซ่บเยอะนี่ครับ
เจ็บเลย
โอ้ฟดคักเลย แกงเอาฟดแล้ววันนี้สิปงแล้วมากินแล้วทุกคนเลยวันนี้
ดาตัวตา มา แกงไปกินแล้ว มามามาทุกคนที่ข้าวแรงเดียวนี่
กินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ แกงนอกแขม อืมแล้วก็ลูกหมูช่วยแห้งแซ่บเลย
เย็นแล้วบ่
อืม
ร้อนอันนี้นะก็เราก็ดูหมูอะ
นี่อาหารแรงเขากะ แกงนอกแขมนี่ก็โอ้แซ่บขนาดทุกคนเลยโอ้
เสียงซับเลย
เป็นมดแกงตับโลดโดยกะเอ้านี่หม้อก็มด โอ้ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ มามาป่ามาดงกินเพื่อกระแซ่บนะ นะทุกคนเลย เดี๋ยวว่าตอนนี้ก็ทีมงานเขาขึ้นมาป่ากับสามคนนะพี่นะ ขึ้นมาตอนออกจากบ้านนี่ แดดฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวมากายปกระต้องน้อยนึงพอดีฝนเฮ็ดรถฝนตกจากจากมา หลังจากมาฮอดก็จะมาทีมงานแล้วก็เป๊ะทุกคนเลยนะ ถือว่าเคิงผ้าห่มมันก็ยันเป๊ะอยู่ที่นะ ฉะนั้นถือว่ามาก็มาฮอดแล้วก็เลย ทุกคนก็ทีมงานเขาก็ได้ไปรัดแรงนะไปรัดแรงก็ถือว่าบ่มานนะวันนี้นะบ่ได้พี่สั่ง ก็เลยเลาะเอานอกแขมกับบ่าวพงมาแกงกินแรงมื้อนี้นะ มันก็แซ่บอยู่เลยทุกคนเลยถือว่าอาหาร กินอยู่ดงอยู่ป่านี่ปะแซ่บๆนะโอ้แมงเมาก็หลายๆขนาดนี้นะ ฉะนั้นถือว่าตอนนี้ซุมค่อยก็ กินข้าวกับอิ่มแล้วกินข้าวแรงกับอิ่มแล้วสำราญแล้วเป็นไง ถือว่าสิได้พากันนอนพักผ่อนจักหน่อย ฉะนั้นคลิปนี้ก็ค่อยก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและขอบใจสำหรับผู้ติดตามและรับชมทั้งหลายขอบใจหลายๆ